ใหม่ m i X The Next Peak จุดสูงสุดใหม่กับชีวิตที่เหนือกว่า
กลับมาพบกันในช่วงของรถดีรถเด่นนะครับ สัปดาห์นี้จะพามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งหลายคนบอกว่าเฮ้ยมีให้เลือกเยอะขนาดไหน ผมว่าเนี่ยมีให้เลือกเยอะ เพราะว่านี่คือรถยนต์ Pajero Sport ครับ Pajero Sport เนี่ยก็บอกว่ามีหลากหลายรุ่นย่อยนะครับ แต่ว่าจะมีรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นที่เขาทำเป็นสีแดงนะครับ อย่างที่เห็นอยู่นี่แหละ เป็น Pajero Sport ในเวอร์ชั่นสีแดงแบบนี้ วันนี้เดี๋ยวพิเศษขออนุญาตเขาด้วย จะเอาไปขับด้วยนะครับ ไปดูซิว่าวิ่งมากี่กิโล แล้วสภาพการใช้งานเป็นยังไง ถ้าสนใจติดตามไปพร้อมกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับดาครับ
สวัสดีครับผม
สัปดาห์นี้เอาซะตรงนี้เลย Pajero Sport Elite Edition
4 Wheel
4 Wheel สีแดง
ครับผม
เหตุผลที่ผมต้องมาเลือกรุ่นนี้เพราะว่าต้องบอกคุณผู้ชมว่าหนึ่งเป็นรถรุ่นที่ผมชอบเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าชอบเพราะอะไร แต่ว่าต้องถามคุณดาก่อนว่า ทำไมเก่งอย่างนี้ครับ ผมเดินดูเนี่ยไปได้สีแดงมาได้ไงต้อง5-6 คัน
ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆมีประมาณ30กว่าคัน
สีแดงอย่างเดียวเลยนะ
สีแดงแบบเดียวกันทุกอย่างเลยครับผมปี2024
ปีเดียวกันด้วยเหรอ
ใช่ครับผม แล้ว
30 คัน
ใช่แต่จริงๆที่เห็น5-6คันเนี่ยคือเหลืออยู่5-6คัน
ขายที่เหลือขายไปแล้ว
ขายหมดแล้วถามว่าได้มาจากไหนก็ได้มาจากบริษัทมิตซูมอเตอร์เนี่ยแหละครับ
อ๋อ
มิตซูบิชิมอเตอร์ก็คือในสำเนาก็เขียนว่ามิตซูบิชิมอเตอร์เลย
เพราะนั้นตรวจสอบได้มีหลักฐานชัดเจน
ตรวจสอบได้ ทุกอย่างครบ book
สีแดงแท้ๆ ไม่ได้มาทำสีแดงนะ
แท้ book service ครบทุกอย่างชัดเจนหมดครับผม
ที่สำคัญอีกอย่างคือ 16,211 กิโลแต่เดี๋ยวถ้าคุณซื้อคันนี้นะครับ กิโลมันจะขึ้นหน่อย เพราะเดี๋ยวผมจะไปขับแทนให้ประมาณสัก 4-5 กิโลนี่แหละ
<laughs> ครับผม
ไม่แท้
ไม่แท้100%
รถปี
2024ประมาณเดือน3เดือน4เหมือนรถใหม่ครับรับประกัน5ปีหรือ100,000กิโล
ก็คือ เข้าศูนย์บริการอะไรได้ทั่วประเทศทุกอย่างปกติ
ทุกอย่าง ใช่ครับมีอะไรฉุกเฉินก็สามารถเคลมได้5ปีแสนโลเหมือนเดิมเป็นรถที่คุ้มนะผมว่าได้ตัวท็อป4 wheel ด้วย
ผมชอบนะ จริงๆ อย่างที่บอกผมชอบ Pajero Sport ยิ่งพอเป็น 4 wheel อ่ะ เพราะว่าไอ้ระบบ 4 wheel ของ Pajero Sport อ่ะมันไม่เหมือนคนอื่นในตลาดไง มันมีปกติคนอื่นจะมีแค่ขับเคลื่อน4ล้อ part time ขับเคลื่อน4ล้อ full time เจ้านี่เขาจะมีที่เขาเรียก Super Select 4 Wheel Drive 2มันก็จะมีแบบว่าเป็น
ครับ
all time ได้ด้วยนะครับ เป็น all wheel control มี paddle shift ราคาก่อนดาจำได้ว่าป้ายแดงอ่ะ มันประมาณ1.6 ล้านกว่าๆ1.7 ล้านป่ะ
ใช่ครับป้ายแดง1699ไม่รวมค่าสีนะเพราะนี่คือสีพิเศษ
อ๋อ1699ยังไม่รวมเหรอ
ยังไม่รวมสีสีอีกประมาณ20,000กว่าบาท
ใช่ไหมมันถ้าสีแดงเนี่ยมันต้องเป็นประมาณ1.7 ล้านอ่ะ
ประมาณ1.71 ล้าน 1.72ประมาณเนี้ยใช่ครับผม
1.7 ล้าน ต้นๆผมบอกแล้วเห็นไหมผมบอกตั้งแต่นี่ผมดูคันนี้นะ คันอื่นก็ ราคาต้องบอกว่าอยู่ในเกณฑ์นี้นะ
ใช่ครับเพราะเลขไมล์พอๆกันหมดครับ10,000 20,000ไม่เกินนี้ครับผม
คือมาล็อตเดียวกันเลย
ล็อตเดียวกันเลย
ก็คือซื้อรถใหม่นั่นแหละ
ใช่ครับ
ในราคาเนี้ย
ใช่ครับ
เพราะมันยังไม่ถึงปีอ่ะ
แล้วก็มี warranty ครบทุกอย่างเลย
ใช่ป่ะ warranty เข้าศูนย์มิตซูได้รถมีปัญหาก็ไม่ต้องมาเคลมกับดาไปเคลมที่ศูนย์
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับเรื่อง body เรื่องเลขไมล์เราก็รับประกันอยู่แล้วใช่ครับ
เออ
ก็คือซื้อพูดตรงๆซื้อโดยไม่ต้องดูอะไรก็ได้ครับเพราะว่าประวัติศูนย์มันชัดเจนอยู่แล้ว ครับ
ผมมีหน้าที่มาขับแค่นี้ครับเพราะว่าขับเพื่อจะยืนยันได้ว่าเนี่ย รถใหม่จริงๆคือไม่ได้มีเสียงก๊อกแก๊กขับผ่านถนนไม่ได้มีเสียงช่วงล่างเกียร์เกอร์ไม่กระตงกระตุกขับปกติเลย
ครับ
แล้วก็ก่อนออกรถเนี่ยลองดูแล้วพวกฟังก์ชัน paddle shift ปุ่มเปิดอะไรใช้งานได้ปกติหมดอะ
ครับ
Pajero Sport Elite Edition รถปีหนึ่ง
ครับผม ปีหนึ่งครับผม
ตีให้ปีหนึ่ง ราคาอีกทีครับดาเท่าไหร่คันนี้
เป็นรุ่น Elite Edition 4 Wheel นะครับ 1,150,000 บาท ปี 2024 ครับผม
ราคานี้รวมทุกอย่าง
รวมทุกอย่าง
ส่งถึงหน้าประตูบ้านได้เลย
ส่งฟรีทั่วประเทศไทยครับผม
ครับ จัดสินเชื่อก็ได้
จัดได้ครับผม
ใครอยากจะจัดสินเชื่ออยากจะซื้อเงินสดนะครับติดต่อมาทางนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีอีก5คันนะผมจะบอกว่าเหลือ6คันสุดท้ายนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบ รถใหม่ต้องบอกว่ารถใหม่เลยราคาถูกลงไปประมาณ 500,000 น่ะเกิน 500,000 นิดๆด้วยคุณซื้อไปนี่ผมรับรองว่าใช้งานได้สบายๆแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรุ่นนะครับ สุดท้ายคุณดาวฝากถึงที่สาขานี้หน่อยเผื่อใครอยากแวะมาดูรถเยอะจริงๆ
ได้ครับ จริงๆ ดาวศรีนครินทร์นะครับ มีอยู่ 2 สาขาเนาะศรีนครินทร์62 แล้วก็สาขานี้ บางพลีสมุทรปราการ เนื้อที่ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 2 ไร่ นะครับผมก็สาขานี้จอดรถอยู่ประมาณ 180 คัน แต่ถ้าชอบรุ่นไหนเนี่ยทักได้เลยเพราะดาวศรีนครินทร์เนี่ยมีรถอยู่ประมาณ 300 คันได้ ครับผมก็รับประกันทุกคันอยู่แล้วสบายใจได้ครับผม
สัปดาห์หน้าคนชอบกระบะ นะผมบอกเลยว่าราคาดีด้วยรถใหม่กิฟเลย Mazda BT ครับเดี๋ยวพาไปลองเกียร์ธรรมดาครับใครที่อยากได้กระบะ4ประตูเกียร์ธรรมดาสัปดาห์หน้าเจอเราสองคนอีกแน่นอนวันนี้ขอบคุณดามากครับผมครับ
ได้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วผมพัฒนเดช อาสาสรรพกิจต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ